สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่นักเตะไทยนั้นในต่างแดนได้โชว์ฟอร์มทำผลงานลงสนามกันไปทุกคน ว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กกันก่อนในเกมที่โอบีโอเดนเซ่ต้นสังกัดของลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันลงสนามในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาสู้ศึกลีกรองของเดนมาร์กโดยในเกมนี้ที่โอบีโอเดนเซ่ได้ตัวลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังหายจากอาการบาดเจ็บที่มีมาตั้งแต่ในช่วงก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเป็นเกมนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลที่ทีมโอเดนเซ่นั้นจะต้องออกไปเยือนเวนซิเซล เกมนี้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนโอเดนเซ่ที่เป็นฝ่ายเดินหน้าครองบอลบุกเข้าใส่ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านก็คอยเล่นเกมรับและรอสวนกลับโดยเกมก็ค่อนข้างสูสีกันก่อนที่ทีมเยือนโอเดนเซ่จะไม่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะเตะมุมที่ลูเอสดอนดิสันยิงเข้าไปในนาทีที่ สามสิบสี่ แต่หลังจากนั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านมาได้ประตูตีเสมอจากทางด้านของแคสเปอร์คูสในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม จบครึ่งแรกไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งกลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแต่ก็ไม่เฉียบคมมากพอทำให้จบเกมนี้เป็นโอบิโอเดเซ่นั้นบุกมาแบ่งแต้มกับเวซิเซลไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้โอเดเซ่นั้นเก็บเพิ่มอีกเพียงแค่ได้แค่หนึ่งคะแนนมีเพิ่มเป็นสี่สิบสี่คะแนนรั้งจ่าฝูงของศึกลีกรองของเดนมาร์กนำรองจ่าฝูงของตารางคะแนนเหลือเพียงแค่สิบคะแนนเท่านั้นส่วนผลงานของลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาและยังคงต้องรอเวลาในการกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทำให้ในเกมนัดนี้นั้นเจ้าตัวถูกส่งลงเล่นเพียงแค่ห้าสิบเก้านาทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปโดยในช่วงเวลาที่อยู่ในสนามนั้นเจ้าลูกโซ่ยังคงโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกและช่วยทีมในการเติมเกมทางริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ฟอร์มดู drop ลงไปและไม่ค่อยมีจังหวะเลี้ยงกินตัวหรือดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่แข่งมากนักโดยทำสถิติเรียกฟาวล์ได้หนึ่งครั้งครอสบอลสำเร็จสองจากห้าครั้งจ่ายบอลสำเร็จยี่สิบสามจากยี่สิบเก้าครั้งจ่ายบอลยาวสำเร็จสองจากสี่ครั้งเคลียร์บอลสำคัญไปทั้งหมดหนึ่งครั้งทำให้จบเกมนัดนี้นั้นลูกโซนิโคลัสมิเคลสันได้คะแนนความสามารถไปที่ หกจุดสี่ คะแนนส่วนในเกมนัดถัดไปของโอบีโอเดเซ่จะต้องเล่นในเกมลีกรองของเดนมาร์กนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลก่อนปิดหนีหนาวโดยจะเป็นเกมที่โอบีโอเดเซ่นั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี เก้าสิบสาม โคเปนเฮเกนในคืนวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่ทางฝั่งของลีกล่างของเยอรมันกับเจ้าไม้อาชิติพลคีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ค้าแข่งอยู่กับเชเวนอัลส์บวกทีมในลีกาสี่ของเยอรมันหรือว่าเลกิอัลนาลีกาซึ่งในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลที่ทีมเชเวนอัลส์บวกนั้นของเจ้าไม้ต่อเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลส์บวกทีม บี ซึ่งเป็นทีมเก่าของเจ้าไม้ด้วย โดยเกมนัดนี้นั้นเจ้าไม้ได้ออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรองของทีม ส่วนในทีมในเกมนี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่เริ่มเกมมาได้ดีกว่า และออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ ห้า จากประตูใบไม้ร่วงสุดสวยของโทเบียสฮอน หลังจากนั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนมาบวกประตูเพิ่มจากลูคัสเอียลิชยิงจ่อเข้าไปในนาทีที่ ห้าสิบหก หลังโดนประตูที่สองทำให้เจ้าบ้าชวาเบนต้องเปลี่ยนตัวเกมรุกลงมาเพิ่ม และเป็นเจ้าไม้อาชิติพงษ์คีลมที่ถูกเปลี่ยนลงมาในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แต่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาได้ไม่นาน ก็มาโดนทีมเยือนยิงหนีเพิ่มเป็นหนึ่งประตู จากลูกชาร์จของมาซายะโอคุกาวะนาทีที่ หกสิบห้า โดยหลังจากนั้นแม้ทางฝั่งของชวาเบนจะพยายามบุกเพื่อทวงประตูคืน แต่สุดท้ายก็ยังขาดความเฉียบคม จบเกมชวาเบนเอาส์บวกเปิดบ้านโดนเอาส์บวกบีถลุงไปสามประตูต่อศูนย์ซึ่งเจ้าไม้ในเกมนัดนี้นั้นได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แต่ว่าลงมาไม่นานทีก็มาเสียประตูที่สาม ทำให้เจ้าตัวนั้นช่วยทีมอะไรไม่ได้มากนัก และไม่สามารถยิงประตูทีมเก่าได้ ซึ่งการที่ทีมนั้นพลาดเก็บคะแนนในเกมวันนี้ ทำให้ทีมยังคงมี ยี่สิบห้า คะแนนตามเดิม ตกไปอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทีมเชลเบนเอาส์บวกนั้น จะเป็นเกมที่ทีมนั้นต้องออกไปเยือนที่ เอส วี อัลส์บัตในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อจากทางฝั่งของเจ้าไม้ที่อยู่ในลีกอันดับ สี่ ของเยอรมัน เราขยับขึ้นมาดูกันที่ลีกอันดับที่ สาม ของเยอรมันกันบ้าง กับลูกครึ่งไทยอีกคนที่กำลังตกเป็นประเด็นนักเตะที่แฟนบอลไทยอยากให้มาเล่นให้กับทีมชาติไทย อย่างทางด้านของฟลิกพาสเคอร์กลางรับลูกครึ่งไทยเยอรมันที่กำลังโลดแล่นอยู่ในทีม บี ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยเจ้าตัวเพิ่งมีโปรแกรมลงแข่งขันในเกมลีกาสามของเยอรมันนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลที่ทีมดอร์ทมุนด์ทีม บี จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอส เกเบเกอาร์ โดยในเกมนัดนี้นั้นเฟลิกซ์พาสเคอร์ออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรอง โดย detail เกมนี้นั้นเป็นทีมเยือน เอส เกเบเกอาร์ ได้ประตูออกนำไปก่อนจากคิลเลียนยาคอบในนาทีที่ หก ของเกม หลังจากนั้นทางด้านของดอร์ทมุนด์ทีม บี ก็ตามตีเสมอได้ไวจากโคลแคมเบลนาทีที่ สิบเอ็ด ก็จะไม่ได้ประตูพลิกขึ้นนำจากยูเลียนเฮดเวอร์นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และเกือบได้เพิ่มจากจุดโทษของไมเคิลเอเบอร์ไวแต่สุดท้ายยิงไปติดเซฟทำให้จบครึ่งแรกนั้นดอร์ทมุนด์ทีม บี ยังนำอยู่ที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นดอร์ทมุนด์ทีม บี มาได้ประตูหนีห่างเพิ่มจากยูเลียนเฮดเวอร์ ยิงเข้าไปนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ก่อนสุดท้ายจบเกม ดอร์ทมุนด์ทีม บี พลิกรัว สาม ประตูรวดเอาชนะ เอช เกเบเกอาร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง โดย สาม คะแนนในเกมนัดนี้นะทำให้ดอร์ทมุนด์ทีม บี มีเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คะแนน รั้งอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน ซึ่งในเกมนัดนี้นั้นเฟลิกซ์พาสเคอร์ได้ลงสนามมาในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ หกสิบ ของเกม มีจังหวะยิงไปติดเซฟหนึ่งหน และมีส่วนช่วยได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยมีสถิติยิงติดเซฟไปหนึ่งครั้ง ดวลหนึ่งต่อหนึ่งชนะสองจากสี่ครั้ง ดวลลูกกาอากาศชนะสองจากสามครั้ง ตัดบอลสวยๆได้หนึ่งครั้ง ส่วนโปรแกรมในนัดถัดไปของทีมดอร์ทมุนด์ทีม บี นั้นจะเป็นเกมที่ทีมนั้นต้องออกไปเยือนฮันโนเวอร์ทีม บี ในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อจากทางฝั่งของเยอรมันแล้วมาดูกันที่ลูกครึ่งที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีกรองของสเปนกันบ้างกับจูซุซับเบลศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมเซกุนด้านัดที่ สิบหก ของฤดูกาลที่ทีมกอร์โดบานั้นจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซาโดยในเกมนัดนี้นั้นจูซุนซับเบลออกสตาร์ทจากนักสำรองของทีมอีกครั้งหนึ่งโดยทีมในเกมคู่นี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนได้ประตูออกนำไปก่อนจากฟรานโจเซราโนในนาทีที่ สิบหก ของเกมโดยหลังจากนั้นกอร์โดบาเกือบต้องมาเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าจะจังหวะไปทำฟาวล์ไปสุดท้ายในนาทีที่ สิบเจ็ด แต่สุดท้ายแม้ผู้ตัดสินไปดู วี อาร์ แต่ก็ยังตัดสินให้เป็นเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นทำให้กอร์โดบารอดใบแดงไปแบบหวุดหวิดโดยหลังจากนั้นเจ้าบ้านกอร์โดบามาได้ประตูเสมอจากทีโอซีดานในนาทีที่ สามสิบ ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังทีมเยือนซาราโกซาเป็นฝ่ายขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่งจากมาคอสลูน่านาทีที่ ห้าสิบหก และแต่ว่าตามหลังได้ไม่นานเพียงแค่ สอง นาทีกอร์โดบาก็มาได้ประตูตีเสมอจากคาโคโบกอนซาเรสในนาทีที่ ห้าสิบแปด สุดท้ายจบเกมกอร์โดบาเปิดบ้านตีเสมอซาราโกซาสองประตูต่อสองโดยในเกมนัดนี้นั้นแม้ทีมจะเป็นฝ่ายตามหลังไปถึง สอง ครั้ง สองหน แต่ก็สามารถทวงมาคืนมาได้ทั้งสองนะครั้งสองหนเหมือนกันทำให้ทางด้านของจูซุซับเบลนั้นไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมนัดนี้ ต่อมามีเกมนัดกลางสัปดาห์เป็นเกมตกค้างที่ทีมกอร์โดบานั้นต้องบุกไปเยือนอาเมเรียเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งจูซุซับเบลนั้นมีชื่อออกสตาร์ทในมาตรสำรองเช่นเดิมส่วน detail ในเกมนัดนี้นั้นเป็นอาเมเรียมารัวยิงไม่ยั้งในช่วงครึ่งเวลาหลังโดยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากอเลฮันโดโปโซนาทีที่ ห้าสิบเก้า จากนั้นได้ประตูหนีเป็น สองศูนย์ จากเลโอบาติสเตานาที หกสิบเอ็ด และมาได้ประตูหนีห่างเป็น สามศูนย์ จากหลุยส์ซัวเรสนาทีที่ เจ็ดสิบหก และมาได้ประตูปิดกล่อง สี่ต่อศูนย์ จากเลโอบาติสเตานาทีที่ แปดสิบสอง จบเกมอาเมเรียเปิดบ้านเอาชนะกอร์โดบาไปแบบขาดลอย สี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมนัดนี้นั้นจูดเบลได้ลงสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ของเกมแต่จากการที่เกมมันขาดลอยไปแล้วเลยทำให้ช่วยทีมอะไรได้ไม่ได้มากนักทำให้เขานั้นได้คะแนนความสามารถไปเพียงแค่ หกจุดสี่ คะแนนเท่านั้นทำให้จบ สอง เกมกอร์โดบามีเพิ่มแค่ หนึ่ง คะแนนขยับขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด คะแนนหล่นไปรั้งอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางในโซนตกชั้นโดยโปรแกรมนัดถัดไปของกอร์โดบานั้นจะเป็นเกมเซกุนดาสเปนนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลที่กอร์โดบาจะต้องออกไปเยือนสปอร์ติ้งคีคอนในคืนวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคมเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทย เรามาพูดถึงทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างในศึกเจลีกสามสำหรับแพทริกกุสซับสันศูนย์หน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ถูกส่งลงไปเล่นให้กับนาราคับในซีซั่นนี้โดยเป็นเกมนัดสุดท้ายของเจลีกสามโดยกุสซับสันมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมในเกมนัดนี้โดยเป็นเกมนัดสุดสัปดาห์ที่นาราคับที่รอดตกชั้นไปแล้วต้องออกไปเยือนชไวเกนคานาซาวะโดยเกมนัดนี้นั้นทางฝั่งของเจ้าบ้านชไวเกนที่ออกสตาร์ทที่น่ากลัวและทางฝั่งของทีมเยือนนาราคับเองก็ตอบโต้ได้ดีเช่นกันและมีจังหวะได้ลุ้นจากกุสซับสันที่พลิกบอลขึ้นหน้าก่อนแทงให้กับเคนมัตสึโมโตะได้หลุดขึ้นไปดวลกับผู้รักษาประตู แต่บอลห่างเท้าทำให้จังหวะยิงกลายเป็นจิ้มบอลเข้ามือผู้รักษาประตูแทน แล้วก็มีจังหวะโต้กลับที่ทางด้านของแพทริกกุสตัฟสันได้เลี้ยงบอลหนีแนวรับก่อนได้ซัดจากนอกกรอบแต่บอลน้ำหนักไม่แรงพอบอลไปเข้าซองผู้รักษาประตูก่อนสุดท้ายจบครึ่งแรกไปที่ต่างฝ่ายต่างทำอะไรกันไม่ได้จบเกมที่ศูนย์ต่อศูนย์กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังที่นาราคับที่เปิดไม่ได้ดีกว่าและเกือบได้ประตูขึ้นนำทั้งจากจังหวะโหม่งเฉียดเสาและจังหวะหลุดเดี่ยวของเคนมัตสึโมโตะแต่สุดท้ายทั้งสองจังหวะไม่สามารถเปลี่ยนประตูได้ก่อนที่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ้าบ้านจะมาเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านของฮิโรโตะฮาตาโอะที่ยิงแสกหน้าเข้าประตูไปในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด กลายเป็นจบเกมชไวเก้นคานาสวะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนาราคับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้สุดท้ายหลังจบเกมนัดนี้นั้นนาราคับปิดฤดูกาล เจ ทรี ด้วยการมี สามสิบเก้า คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านของแพทริกกุสซับสันในเกมนัดนี้นั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า และมีจังหวะจ่ายบอลทะลุเพื่อนให้หลุดเข้าไปยิง หนึ่ง ครั้งและยิงไปติดเซฟอีก หนึ่ง ครั้ง ซึ่งสถิติในการค้าแข่งกับนาราคับในซีซั่นนี้ของแพทริกกุสซับสันนั้นก็ฝากผลงานจากการลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์โดยหลังจากนัดนี้นั้นแพทริกกุสซับสันจะต้องบินกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อกลับมาฝึกซ้อมที่ต้นสังกัดปัจจุบันอย่าง บีจีปทุมยูไนเต็ดและเข้าแคมป์ที่ไทยลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป จากที่เราพูดถึงทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันแล้ว แล้วมาพูดถึงทางฝั่งของประเทศอินโดนีเซียกันบ้าง กับทางด้านของเอเลียสดอเลาะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยที่ยังคงค้าแข้งอยู่กับบาหลียูไนเต็ดอีกหนึ่งซีซั่นโดยเป็นเกมอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกานัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลในเกมที่บาหลียูไนเต็ดนั้นต้องออกไปเยือนเดว่ายูไนเต็ดโดยเกมนัดนี้เอเลียสดอเลาะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งโดยเกมนัดนี้นั้นในครึ่งเวลาแรกจบลงแบบเงียบเหงาไม่มีประตูเกิดขึ้นก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังนั้นจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเดว่ายูไนเต็ดมาได้ประตูออกนำจากเอกี้เมาลาน่าในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และนั่นกลายเป็นประตูโทนเก็บประตูเดียวในเกมนัดนี้ทำให้เจ้าบ้านเดว่ายูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบาหลียูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์และแม้บาหลีจะพลาดท่าแพ้สองนัดติดต่อกันทำให้คะแนนของบาหลียูไนเต็ดนั้นยังคงอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนตามเดิมแต่พวกเขานั้นยังคงรั้งอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนตามเดิมแต่ว่าตามหลังจ่าฝูงอย่างบอร์เนีย เอฟ ซี เพิ่มเป็น สี่ คะแนนส่วนเกมนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะเป็นเกมที่บาหลียูไนเต็ด ต้องกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส เอ็ม มาคาซาทีมอันดับที่ หก ของตารางในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผมในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไรสามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผมถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่นี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ